นี่ค่ะทุกคนเราจะมาทำอุด้งกันค่ะ นี่ค่ะเส้นอุด้งนะคะทุกคน เอาลงน้ำลวกเลย
ต้มนานไหม
อ่ะแป๊บหนึ่งก็ได้ สักหน่อยนะคะ ได้ยัง
เนี่ย
อ่ะโอเคจับเทใส่ถ้วยเลยค่ะเชื่อโอเคได้แล้วค่ะ แล้วเราก็มาใส่เครื่องกันค่ะทุกคน โอเคใส่เครื่องเลยค่ะลูก ว้าว แล้วก็มีตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเทมปุระนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายนะคะทุกคน นิดเดียวค่ะ อันนั้นก็จะเป็นขิงบดนะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เรามาใส่น้ำซุปกัน
อืม
นี่ค่ะน้ำซุป ว้าว แค่นี้ ว้าว เสร็จเรียบร้อยใน